สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับเรานางสาว Napasson Soyjumpar ค่ะ ชื่อเล่นเราชื่อออแกนออแกนที่ไม่มีรอเรือการันนั่นเองค่ะ รหัสนักศึกษาของเราก็คือ สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เขตบางไกลกังวลค่ะ อ่า เราเรียนภาคสมทบค่ะหลักสูตร สี่ ปี แต่ที่จริงแล้วเราเรียนกันแค่ สาม ปีก็จบแล้วก็ได้รับปริญญาแล้วค่ะทุกคน เราเกิดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เราเป็นคนเกิดวันจันทร์แล้วก็เกิดราศีกรกฎด้วยค่ะ มาต่อกันที่ อ่า อาชีพของครอบครัวเราค่ะ จะแบ่งเป็น สอง อาชีพก็คืออาชีพเกษตรกร แล้วก็อาชีพทำธุรกิจส่วนตัว นั่นก็คือ อ่า อาชีพค้าขายค่ะ บ้านเราก็จะเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อค่ะ ซึ่งส่วนหลักก็คือจะมีเรากับแม่สองคนที่ว่าทำงานอยู่ในร้านก็คือสั่งของขายของแล้วก็จัดของภายในร้านค่ะ ส่วนอีกงานหนึ่งก็จะเป็นเกษตรกรใช่ไหมคะ คือทำไร่ทำสวนบ้านเราก็คือจะทำสวนปาล์มแล้วก็มีทุเรียนป่าปลาย แต่ว่าหลักๆก็คือพ่อกับน้องจะเป็นคนทำของ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นงานหนัก เข้าเรื่องกันแบบจริงจังก็คือวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องจุดคุ้มทุนในชีวิตของเราค่ะทุกคน โอเค ทุกคนคงจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายสำหรับเด็กหนึ่งคนตั้งแต่แรกเกิดจนเรียนจบปริญญาตรีอ่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยอยากจะรู้ว่าจุดคุ้มทุนของเราอ่ะคือกี่ปี กี่ปีเราถึงจะได้เงินเท่าที่พ่อแม่ของเราอ่ะเลี้ยงดูเราจนจบปริญญาตรี เพราะฉะนั้นเริ่มแรกนะเราเริ่มตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุสามขวบ ค่าดูแลของเราอ่ะก็จะมีค่ารักษาค่าอาหารแล้วก็ค่าเสื้อผ้ารวมๆแล้วอ่ะในสามปีเนี้ยเราใช้เงินไปประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสอง บาทใช่ไหมแล้วก็พอมาต่อช่วงอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามเราก็จะยิ่งใช้เงินมากขึ้นเพราะว่ายิ่งเราโตขึ้นอ่ะเราก็จะยิ่งมีของใช้หรือว่าอ่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นก็คือช่วงอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามอ่ะในช่วงสามปีเนี้ยเราก็จะมีค่าการศึกษาเพิ่มมาใช่ไหมแล้วก็มีค่าการเลี้ยงดูค่าขนมค่าเสื้อผ้าค่าแพมเพิร์สเพิ่มมาซึ่งค่าการศึกษาของเราอ่ะจะเป็นแบบพวกชุดนักเรียนแล้วก็อาหารกลางวันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กับอีกสี่สิบ บาทส่วนค่าเลี้ยงดูของเราพวกค่าขนมใช่ไหมค่าเสื้อผ้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมๆกันแล้วอ่ะช่วงอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามของเราอ่ะก็จะเสียเงินไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน กับอีกสี่ร้อยสิบห้า บาทแล้วต่อมาก็จะเป็นช่วงป หนึ่งถึงป หกใช่ไหมเป็นระยะเวลาหกปีอันนี้ก็จะยิ่งใช้เงินเยอะขึ้นไปอีกเพราะว่ามันจะเริ่มมีพวกอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพวกกิจกรรมอ่ะที่ต้องใช้เงินพวกงานกีฬาอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแบบส่วนที่เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกใช่ไหมค่าการศึกษารวมๆแล้วของเราอ่ะที่จริงมันไม่เสียค่าการศึกษาเพราะว่าของเราเป็นโรงเรียนของรัฐบาลใช่ไหมมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทแต่ว่าจะเสียค่าเลี้ยงดูเยอะค่าเสื้อผ้าค่าอะไรอ่ะแบบพอเรายิ่งโตขึ้นอ่ะมันก็จะยิ่งมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเราก็จะซื้อเสื้อผ้าหรือว่าอาจจะกินเยอะขึ้นใช่ไหมของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมๆกันแล้วอ่ะป หนึ่งถึงป หกเราจะเสียตังค์เอ่อใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะแล้วก็มาต่อกันช่วงมัธยมค่ะมัธยมต้นถึงมัธยมปลายก็คือม หนึ่งถึงม หกยิ่งใช้ตังค์เยอะกว่าเดิมอีกเพราะว่าแบบเป็นช่วงที่เราเริ่มโตเป็นสาวใช่ไหมเราก็จะใช้ครีมใช้อะไรแล้วก็เริ่มเริ่มแต่งตัวไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะใช้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับการศึกษาก็ใช้เยอะเพราะว่า เหมือนช่วงอ่าอนุบาลใช่ไหมเราก็มีชุดประมาณ สองสาม ชุดแต่ว่าพอเรามาอยู่มัธยมเนี่ยมันก็จะเริ่มมีชุดยุวะชุดลูกเสือชุดพละชุดนักเรียนแล้วก็อ่าค่ากิจกรรมอ่ะมันก็จะเยอะขึ้นเราต้องไปแข่งนู่นแข่งนี่แต่ว่าเราเคยที่เราเสียตังค์นะเราก็ไปแข่งพวกแข่งทำอาหารแข่ง เขาเรียกอะไรศิลปะหัตถกรรมใช่ไหมอันนั้นก็ต้องใช้ตังค์ก็ยิ่งเพิ่มไปอีกก็คือรวมๆแล้วนะค่าการศึกษาของเราอ่ะก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด บาท ส่วนค่าเลี้ยงดูของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น แล้วก็อีกสองร้อยบาท รวมๆแล้วอ่ะช่วงม หนึ่งถึงม หกนั้นเราเสียไป อ่ากับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทเลยค่ะ แล้วที่เสียเยอะมากที่สุดนั่นก็คือช่วง อ่าเขาเรียกช่วงอะไรนะ ช่วงเรียนต่อปริญญาตรีค่ะทุกคน อันนี้คือใช้ตังค์เยอะมากเราเริ่มโตเป็นสาวแล้ว มันก็ต้องแบบเที่ยวกับเพื่อนกินบุฟเฟ่ต์กินอะไรกับเพื่อนใช่ไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงมากขึ้น เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าเทอมไง อันนี้คือค่าเทอมอ่ะมันเพิ่มเข้ามาใช่ไหม ช่วงตอนอนุบาลถึงมัธยมปลายอ่ะอันนี้เรายังไม่เสียค่าเทอม แต่ว่าพอเรามาเรียนต่อที่ปริญญาตรีเนี่ยเรียนต่อมหาลัยเราก็เริ่มแบบเสียตังค์ละค่าเทอมปึ้งหนักมาก แต่ว่าก็คุ้มค่าค่ะทุกคน เพราะว่ามันสามารถร่นระยะเวลาให้เราจบเร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้นด้วย อ่ะสรุปให้ฟังนะคะ ค่าการศึกษาของเราอ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ก็คือเรียนสามปีจบ อันนี้คือค่าเทอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นค่าเลี้ยงดู อันนี้คือเราเที่ยวก็เที่ยวอ่ะ เที่ยวกับครอบครัว เที่ยวกับเพื่อน แล้วก็กินบุฟเฟ่ต์กินหมูกระทะแทบจะอาทิตย์ละครั้งเลย ค่าเสื้อผ้าก็สั่งมาเยอะ ค่าครีมก็ใช้เยอะอยู่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ถ้ารวมๆแล้วอ่ะตอนปริญญาตรีนะ เราใช้เงินไปประมาณ เก้าแสนแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทอ่ะ แล้วก็ถ้ารวมตั้งแต่แรกเกิดนะยันมาจบปริญญาตรีอ่ะ เราก็จะใช้ตังค์ไปประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทเลยทุกคน มันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆอ่ะ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการหาจุดคุ้มทุน เราได้แบบไปบวกลบคูณหารมาแล้ว จุดคุ้มทุนของเรานะ ที่เราแบบจะสามารถที่จะคืนทุนให้ตัวเองได้อะเราคิดง่ายๆก่อนว่าเราอะได้เงินเดือนใช่ไหม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราก็จะเก็บไป ห้าพัน แล้วเราก็จะใช้ เจ็ดพัน ใช่ไหม มันก็จะมีจุดคุ้มทุนของเราอะจะอยู่ที่ระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปีถึงจะคืนทุนในจุดๆนี้ทุกคน มันก็เป็นระยะเวลาที่นานมากนะ แต่ว่าถ้าแบบคิดๆดูแล้วอ่ะ ก็คือต้องเป็นระยะเวลานี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขยันอีกนิดหนึ่งแล้วก็มีเงินเก็บมากกว่านี้ ระยะคืนทุนของเราก็อาจจะน้อยกว่านี้ แต่ว่าตอนเนี้ยยังก่อน ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปีก่อน เราเรามีงานทำมีอาชีพที่มั่นคงเราก็อาจจะคืนจุดคุ้มทุนได้เร็วกว่านี้ค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ